รัสเซียรุกรานยูเครนมาเกือบสองสัปดาห์แล้ว แต่ทหารยูเครนยังยืนต้านศัตรูไว้ได้อย่างแข็งขัน เรียกเสียงปรบมือจากพันธมิตรตะวันตก นักวิเคราะห์กล่าวกับสำนักข่าวเอเอฟพีว่า ผลงานของทหารยูเครนในการต้านทานกองทัพที่เหนือกว่ามาก เกิดจากการผสมผสานหลายปัจจัย ทั้งเตรียมการมาดี ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของคนในชาติ และความผิดพลาดของรัสเซีย อย่างไรก็ตาม อนาคตยังไม่ชัดเจน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ย้ำตลอดมาว่าไม่มีอะไรต้านทานระหว่างตัวเขากับเป้าหมายได้ พวกรัสเซียโดยพื้นฐานแล้วไม่ได้ไปอย่างรวดเร็ว ถึงจุดหนึ่งพวกเขาจะปรับทัพ แต่ไม่ได้หมายความว่าล้มเหลว แหล่งข่าวอาวุโสรายหนึ่งจากกองทัพฝรั่งเศสให้ความเห็น เอ เอฟ พี รวบรวม ห้า ปัจจัยที่ยูเครนสามารถต้านทานการรุกคืบของรัสเซียได้ การเตรียมการยูเครนได้ความช่วยเหลือของตะวันตกเพิ่มกองทัพติดอาวุธขึ้นมากหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่รัสเซียผนวกคาบสมุทรไครเมียของยูเครนมาเป็นของตนเองในปฏิบัติการสายฟ้าแลบ และกลุ่มแบ่งแยกดินแดนนิยมรัสเซียบุกยึดหลายพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ นาโตและรัฐบาลเคียฟเริ่มโครงการฝึกอบรมให้กองกำลังพิเศษยูเครนที่ตอนนี้มีจำนวน สองพัน นาย และสามารถช่วยเหลืออาสาสมัครพลเรือนได้ ยูเครนใช้เวลา แปด ปีที่ผ่านมาวางแผนฝึกฝนและติดอาวุธตนเอง เพื่อต้านทานการยึดครองของรัสเซีย ดักลาส ลอนดอน รองศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์กล่าว เมื่อเข้าใจว่าสหรัฐและนาโตจะไม่มาลงช่วยรบ ยุทธศาสตร์ยูเครนจึงเน้นที่จะทำให้มอสโกตกเลือดเพื่อยึดครองไม่ได้ ซี ไอ เอ มากประสบการณ์รายนี้เขียนไว้ในวารสาร ฟอเรน เอฟแฟร์ ความรู้ท้องถิ่น รัสเซียที่อาศัยความคุ้นเคยยุคสหภาพโซเวียตต่อพื้นที่ที่มอสโกเคยยึดครองในยุคนั้น ดูเหมือนประเมินความได้เปรียบจากความเจนพื้นที่ของกองทัพยูเครนต่ำเกินไป นี่รวมทั้งความรู้จักภูมิประเทศในช่วงเวลาที่ทางเดินอาจกลายเป็นโคลน และศักยภาพของชาวบ้านในการติดอาวุธตนเองต่อต้านกองกำลังผู้รุกราน ในในฉากทัศการรบผิดปกติเช่นนี้ กองทัพที่อ่อนแอกว่าสามารถเพิ่มความได้เปรียบเหนือฝ่ายตรงข้ามที่แกร่งกว่าได้ สเปนเซอร์ เมอร์ดิธ ศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยกิจการความมั่นคงระหว่างประเทศ สรุปไว้ว่า ความได้เปรียบจากภูมิประเทศ ความรู้ท้องถิ่น และการเชื่อมต่อทางสังคม ความท้าทายจะยิ่งมากขึ้นอีก หากเกิดการต่อสู้ในเมือง เมื่อรัสเซียพยายามรุกรบในหลายเมืองเช่นกรุงเคียฟ นั้นจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง รัสเซียจะเจอปัญหาทุกมุมถนน จากตึกสู่ตึก แหล่งข่าวกองทัพฝรั่งเศสรายเดิมกล่าว ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี ผู้ยังคงอยู่ในกรุงเคียฟ แม้ชีวิตจะต้องตกอยู่ในความเสี่ยง เมื่อรัสเซียรุกเข้าไปในเขตเมืองหลวง ชาวยูเครนแสดงถึงการยืนหยัดต่อศัตรูอย่างลึกซึ้งที่สุด พลเมืองธรรมดา สามัญอาสา อยู่แนวหน้าส่วนใหญ่หลังจากพวกเขามั่นใจว่าครอบครัวไปอยู่ในที่ปลอดภัยทางตะวันตกของประเทศ หรือออกนอกประเทศไปแล้ว ยูเครนไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเพิ่มขีดความสามารถในการรบ ด้วยการเร่งฝึกฝนกองทัพรักษาดินแดน และใช้อาวุธเบา มิเชล โกยา นายพันเกษียณจากกองทัพฝรั่งเศสกล่าว ความผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ นักวิเคราะห์ทางทหารกล่าวว่า